เรื่องเพื่อนสนิทเป็นเรื่องที่ผมได้ประสบพบเจอกับตัวเอง และมันก็เป็นเรื่องราวที่เพื่อนของผมได้ถ่ายทอดให้กับผมฟัง และเรื่องทั้งหมดก็มีอยู่ว่า ผมได้มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่สนิทกันมาก ผมกับเพื่อนได้มารู้จักกันตอนเรียนมัธยม ทุกวันหลังเลิกเรียนเราทั้งคู่ได้มุ่งหน้าไปที่ร้านเกม และนั่นก็เป็นชีวิตประจำวันของพวกเราที่ทุกหลังเลิกเรียนเราจะต้องไปเล่นเกม แม้กระทั่งวันเสาร์และวันอาทิตย์ ผมกับเพื่อนก็ได้นัดกันไปนั่งเล่นอยู่บ่อยครั้ง เราสองคนไปไหนมาไหนแทบด้วยกันตลอด จนกระทั่งระยะเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไป หลังจากที่ผมกับเพื่อนทั้งคู่พากันเรียนจบ เพื่อนของผมได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่ต่างจังหวัด ส่วนตัวผมนั้นไม่ได้เรียนต่อ หลังจากที่ผมเรียนจบ ผมก็ได้ออกมาหางานทำ เพราะด้วยฐานะทางบ้านของผมนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ณ ตอนนั้นเมื่อผมรู้ว่าเพื่อนผมได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่ต่างจังหวัด ผมก็รู้สึกดีใจแทนเพื่อนนะ แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็รู้สึกเศร้าที่เราต้องห่างกัน และเมื่อเพื่อนของผมได้เห็นสีหน้าของผมแบบนั้น เขาจึงได้บอกกับผมไว้ว่า ไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงเรากลับมาหานายอยู่แล้ว จำไว้นะ นายคือเพื่อนสนิทของเรา เราไม่มีวันลืมนายอยู่แล้ว ไอ้เพื่อนรัก ด้วยความที่เพื่อนผมพูดออกมาแบบนั้น ผมจึงอดยิ้มด้วยไม่ได้ และได้พูดสวนออกไปว่า มันก็แหงอยู่แล้วแหละ กูกับมึงคือเพื่อนกันนะเว้ย จะลืมมันได้ยังไงวะ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเพื่อนของผมคนนี้ เขาเป็นคนไม่ค่อยพูด ภายนอกเขาจะเป็นคนเงียบๆ เขาจะพูดเฉพาะกับเพื่อนที่สนิทแล้วเท่านั้น ส่วนที่เพื่อนคนไหนที่เขาไม่ค่อยสนิทด้วย เขาจะไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่ แต่เวลาที่เขาอยู่กับผม เขาจะรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นเพราะอะไร ณ ตอนนั้นก็ได้มีโซเชียล เฟซบุ๊ก ทำให้ผมและเพื่อนได้ติดต่อกันง่ายขึ้น แล้วหลังจากนั้นเพื่อนของผมก็ได้ย้ายไปเรียนที่ต่างจังหวัด ส่วนตัวผมนั้นก็ได้ออกหาทำงานเพื่อมาช่วยเหลือทางบ้าน ระยะเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปเป็นเวลาสิบปี ผมก็ยังคงทำงานอยู่ที่เดิม และตลอดในระยะเวลาสิบปีนั้น ผมกับเพื่อนก็ได้ติดต่อกันผ่าน เฟซบุ๊ก มาโดยตลอด และเพื่อนของผมนั้นก็ได้ศึกษาดูใจกับผู้หญิงคนหนึ่ง โดยใช้เวลาดูใจกันมาห้าปีกว่าแล้ว และเพื่อนของผมก็คิดไว้ว่าเขาจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ ส่วนตัวผมเมื่อได้ยินข่าวดีจากเพื่อนรักแบบนั้น จึงรู้สึกดีใจและยินดีด้วยเป็นอย่างมาก จากนั้นผมก็ได้บอกเพื่อนไปว่าถ้าแต่งงานเมื่อไหร่อย่าลืมโทรบอกกูด้วยนะเว้ย กูจะมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้กับมึงเอง แล้วหลังจากนั้นผมกับเพื่อนก็ได้คุยเล่นกันไปพักใหญ่ และหลังจากนั้นไม่นานนัก วันที่ผมรอคอยก็มาถึง นั่นคือวันที่เพื่อนผมได้แต่งงานกับเจ้าสาวสุดสวย ซึ่งทั้งคู่ดูเหมาะกันมาก ณ ตอนนั้นผมรู้สึกดีใจจนพูดอะไรไม่ถูก อยู่ๆน้ำตามันก็ไหลออกมาเอง และมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับผม หลังจากที่ผมได้อยู่จนงานเลี้ยงจบ ผมก็ได้นั่งรถเดินทางกลับบ้าน ระหว่างที่ผมได้นั่งรถเดินทางกลับบ้านอยู่นั้น ผมก็คิดในใจว่าเมื่อไหร่ผมจะเจอเจ้าสาวเหมือนกับเพื่อนของผมบ้าง แต่อีกใจหนึ่งผมก็คิดว่าผมทำแต่งานคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีผู้หญิงมาจีบ จนกระทั่งได้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีอยู่บนรถประจำทางที่ผมได้นั่งอยู่ ในขณะที่รถประจำทางได้วิ่งอยู่นั้น ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาได้ทะเลาะอยู่กันกับแฟน และทั้งคู่ก็ได้มีปากเสียงกัน แต่ดูเหมือนท่าทีว่าผู้ชายกำลังจะใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง เมื่อผมเห็นสถานการณ์แบบนั้นจึงได้เข้าไปห้าม และได้บอกให้ทั้งคู่ค่อยๆเจรจากัน และให้นึกถึงวันแรกที่ทั้งคู่ได้รักกัน แล้วจากนั้นทั้งคู่จึงได้ค่อยสงบสติอารมณ์ลง ไม่นานนักก็ได้ถึงจุดหมายปลายทางของผม ผมจะได้เดินลงจากรถเพื่อที่จะเดินทางเข้าบ้านต่อ แต่อยู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเหมือนมีคนเดินตาม พอผมหันหลังกลับไปมองกลับเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีหน้าตาที่น่ารักและน่าเอ็นดู แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเธอเดินมาหาผม พร้อมกับถามผมว่าเป็นคนแถวนี้เหรอคะทำไมหนูไม่คุ้นหน้าพี่เลยณตอนนั้นร่างกายของผมก็เกร็งและรู้สึกเขินที่มีผู้หญิงน่ารักแบบนี้มาคุยกับผม ผมจึงได้บอกกับน้องเขาไปว่า ส่วนใหญ่พี่ไม่ค่อยออกไปไหนมาไหนตอนกลางคืนหรอก หนูเลยไม่ค่อยเห็นหน้าพี่หรอกมั้ง อีกอย่างเลยวันนี้พี่ไปงานแต่งของเพื่อนพี่มานะ วันนี้ก็เลยกลับดึก แล้วหลังจากนั้นเด็กผู้หญิงคนนั้นจึงได้พูดออกมาว่า รู้ไหมว่าพี่โคตรเท่เลยนะ ที่พี่ออกไปห้ามไม่ให้คนทะเลาะกันน่ะ ผมจึงได้พูดออกไปว่า ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่น เขาก็คงจะทำแบบพี่นั่นแหละ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ได้ถามกับผมอีกว่า แล้วพี่มีแฟนหรือยังคะ แล้วผมก็ได้ตอบกับน้องเขาไป พี่ทำแต่งานไม่มีฟงมีแฟนหรอก แล้วน้องเขาก็ได้หัวเราะ พร้อมกับบอกว่าพี่มาคบกับหนูไหม หนูรู้สึกชอบพี่นะ เรามาลองคุยกันไหม ณ ตอนนั้นผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ผมจะมีวาสนาดีและขนาดนี้ ที่อยู่ๆก็มีผู้หญิงน่ารักมาขอเป็นแฟน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกว่าเรื่องบังเอิญ หรือว่าพรหมลิขิตกันแน่ จากนั้นผมกับน้องผู้หญิงก็ได้เริ่มสานสัมพันธ์กัน และผมกับน้องเขาใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือน ก็ได้คบหากันเป็นแฟน เหมือนกับคู่อื่นๆทั่วไป และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเพื่อนสนิทของผมที่มันได้กลับมาหาผมอีกครั้ง หลังจากที่ผมได้มีแฟน ผมก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกับเพื่อนสักเท่าไหร่ เพราะคิดว่าเพื่อนก็ได้แต่งงานไปมีครอบครัวแล้ว ผมเลยไม่ค่อยอยากจะเข้าไปก้าวก่ายในชีวิตของเพื่อนสักเท่าไหร่ และอีกอย่างเลย อย่างที่ผมเคยบอกไว้ ว่าผมทำแต่งาน จึงไม่ค่อยได้มีเวลาทักหาเพื่อน แต่อยู่มาวันหนึ่งหลังจากที่เพื่อนผมแต่งงานไปได้หนึ่งปี มันก็ได้ทักแชทมาหาผม พร้อมกับระบายความในใจ อารมณ์เหมือนกับว่ากำลังน้อยใจแฟนอะไรสักอย่าง ผมจึงได้นั่งรับฟังและได้ปลอบใจเพื่อนกลับไป ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าเพื่อนของผมนั้นได้มีปัญหาทะเลาะกับแฟนบ้างหรือเปล่า ณ ตอนนั้นในหัวของผมคิดอยู่อย่างเดียว คือให้กำลังใจเพื่อนกลับไป พร้อมกับบอกเพื่อนว่าไม่ต้องเป็นกังวลมาก แล้วทุกอย่างมันจะดีเอง หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นเพื่อนของผมก็ได้ทักมาหาผมบ่อยขึ้น และผมก็พูดอะไรมากไม่ได้ ได้แต่ให้กำลังใจเพื่อนกลับไป จนนานวันเข้าเรื่องของเพื่อนผมก็เริ่มหนักขึ้นหลังจากที่ผมทำงานเสร็จผมก็ได้เปิดโซเชียลเล่น เฟซบุ๊ก และก็ได้ไปบังเอิญเจอโพสต์ของเพื่อนสนิทของผมซึ่งเขาได้อยู่ในสภาพที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลหลังจากที่ผมเห็นแบบนั้นผมจึงได้รีบโทรกลับไปหาเพื่อนทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นและเพื่อนของผมก็ได้บอกว่าระหว่างที่ทำงานอยู่นั้นอยู่ๆก็เกิดอาการปวดหัวและมึนหัวมากพร้อมกับหน้ามืดและวูบหมดสติไปแล้วจากนั้นผมก็ได้ถามไถ่เรื่องอาการของเพื่อนแต่ก็ดูเหมือนกับว่าอาการจะหนักพอสมควรเพราะความดันของเพื่อนผมนั้นปาไปหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าตามหลักแล้วความดันของเราไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยสี่สิบจะถือว่าปกติดีแล้วหลังจากนั้นผมก็ได้แนะนำเพื่อนเรื่องการกินอาหารและการออกกำลังกายพร้อมกับบอกเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอแล้วหลังจากนั้นผมจึงได้ถามเพื่อนออกไปว่าแล้วแฟนล่ะเขาว่ายังไงบ้างเพื่อนของผมจึงได้ตอบกับผมมาสั้นๆว่าเลิกกันแล้วว่ะฮะอะไรนะตอนนั้นผมตกใจมากเมื่อได้ยินเสียงเพื่อนตอบมาแบบนั้นเชื่อไหมครับตั้งแต่ที่ผมพบกับเพื่อนคนนี้มาผมไม่เคยเห็นมันเศร้าเลยสักครั้งแต่เมื่อผมได้ยินน้ำเสียงของเพื่อนนั้นผมรู้สึกได้เลยว่ามันเศร้ามากก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้ล่ะครับว่าผมทำแต่งานไม่ค่อยมีเวลานั่งเล่นโซเชียลสักเท่าไหร่หรอกเมื่อผมรับรู้เรื่องของเพื่อนผมผมก็พูดอะไรไม่ออกได้แต่บอกให้เพื่อนทำใจพร้อมกับบอกกับเพื่อนออกไปว่าอย่าไปกังวลเรื่องนั้นมากเกินไปนะเอาเรื่องสุขภาพร่างกายของตัวเองก่อนผมเองก็ไม่รู้อะไรหรอกนะครับว่าเพื่อนของผมนั้นมีปัญหาอะไรกันกับแฟนเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวผมไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายเพราะบางสิ่งบางอย่างผมคิดไว้ว่าการให้เกียรติกันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดผมจึงไม่ได้ถามหาเหตุผลว่าทำไมและเพราะอะไรเกี่ยวกับแฟนเขาเลยทำได้อย่างเดียวคือการเป็นผู้รับฟังที่ดีและให้กำลังใจเพื่อนและจากนั้นไม่นานมากนักเพื่อนของผมก็ได้ออกจากโรงพยาบาลโดยที่เขานั้นได้นอนอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลาเจ็ดวันและหลังจากที่เขาได้ออกมาจากโรงพยาบาลช่วงเวลาหลังเลิกงานหรือช่วงเวลาที่ผมพักเบรกตัวผมนั้นก็ได้โทรคุยและทักแชทหาเพื่อนเรื่อยๆก็เพื่อหวังว่าจะทำให้มันกลับมายิ้มได้อีกครั้งและมันก็เป็นอย่างที่เขาว่าแหละครับรักแรกมันแยกยากรักมากก็ยากที่จะแยกแต่ถึงยังไงซะผมเชื่อว่าเพื่อนของผมนั้นจะสามารถก้าวผ่านเรื่องแบบนี้ไปได้แล้วจากนั้นผมก็ได้ถามไถ่เรื่องอาการของเพื่อนของผมว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเพื่อนก็ได้บอกว่าก็มีอาการดีขึ้นบ้างแล้วแต่ก็ยังพอมีอาการมึนๆและปวดหัวอยู่นิดหน่อยและยาที่ทางโรงพยาบาลให้มาแม่งโคตรแรงและบางคืนเพื่อนของผมก็ได้บอกว่าอยู่ๆมันก็เบอร์เบอร์เดินรอบบ้านเองเดินวนไปเดินวนมาอยู่แบบนั้นหรือไม่ก็นอนอยู่ดีๆอยู่ๆก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากระทันหันเรื่องผีที่ไม่เคยชอบฟังก็ต้องนอนฟังไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะครับเพราะเพื่อนของผมมันคิดถึงแฟนมันเคยบอกผมว่าแฟนของมันชอบเปิดเรื่องผีฟังทุกคืนแต่ส่วนตัวของเพื่อนผมนั้นไม่ค่อยชอบฟังสักเท่าไหร่หรอกโดยที่มันไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวมันเองและเพื่อนของผมนั้นเป็นคนรักแฟนมากผมเชื่อเลยว่ามันคงยากที่จะทำให้เขายอมรับและทำใจได้และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นหลังจากที่ผมเลิกจากการทำงานเสร็จผมก็ได้ออกไปนั่งกินข้าวกับแฟนระหว่างที่ผมได้นั่งสั่งอาหารอยู่กับแฟนก็ได้มีน้องพนักงานมาเสิร์ฟน้ำที่โต๊ะของผมพร้อมกับวางแก้วที่โต๊ะผมสามใบ ณตอนนั้นผมรู้สึกแปลกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นผมจึงได้บอกกับน้องพนักงานไปว่าผมมากับแฟนแค่สองคนนะและน้องพนักงานก็ได้ทำหน้างงๆแล้วระหว่างที่ผมได้นั่งกินข้าวอยู่กับแฟนอยู่นั้นแล้วอยู่ๆผมก็ได้กลิ่นที่ผมคุ้นเคยซึ่งณตอนนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรหลังจากที่ผมได้กินข้าวเสร็จผมกับแฟนจึงได้พากันเดินไปที่รถเพื่อที่จะกลับไปที่ห้องพักแต่ทว่าผมก็ได้ไปบังเอิญเจอกับเพื่อนสนิทของผมซึ่งมันได้ยืนรออยู่ที่รถและด้วยความที่ผมไม่ได้เจอเพื่อนนานมากแล้วอยู่ๆมันมาปรากฏตัวให้ผมเห็นตอนนั้นผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากมันจึงทำให้ผมลืมความแปลกใจของเพื่อนผมไปเลยแล้วผมจึงได้ถามเพื่อนออกไปว่าเฮ้ยมึงกินอะไรมาหรือยังวะแล้วทำไมมึงมาหากูทำไมไม่บอกกูวะกูจะได้ไปรับแล้วมึงเดินทางมายังไงเนี่ยว่าแต่มึงรู้ได้ยังไงว่ากูอยู่ที่นี่แต่ก็ช่างมันเถอะเอาเป็นว่ามึงไม่เป็นอะไรก็ดีมากแล้วจากนั้นผมก็ได้แนะนำแฟนผมให้กับเพื่อนผมว่าผมนั้นกำลังคบกับน้องคนนี้อยู่แต่ยังไม่ได้เปิดเผยซึ่งตอนนั้นเพื่อนผมมีท่าทีแปลกๆผมจึงได้ถามเพื่อนออกไปว่ามึงเป็นอะไรหรือเปล่าวะเพราะเวลาที่ผมจะพูดคุยอะไรหรือถามอะไรออกไปเขามักจะพยักหน้าและยิ้มให้อย่างเดียวโดยที่เขาไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยสักคำตอนนั้นผมก็ได้แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องแฟนมันนั่นแหละเลยทำให้มันไม่ค่อยพูดก็เป็นไปได้พอผมทั้งสามคนเดินทางไปถึงห้องพักผมจึงได้ทำการเปิดประตูและเดินเข้าไปในห้องพร้อมกับแฟนแล้วจากนั้นผมก็ได้ทำการหันหลังเพื่อที่จะไปล็อกประตูแต่เพื่อนของผมมันกลับยืนอยู่ที่หน้าประตูผมจึงได้พูดกับเพื่อนออกไปว่ามึงไปยืนอะไรตรงนั้นวะทำไมไม่เดินเข้ามาล่ะมึงจะรอให้กูอัญเชิญมึงก่อนหรือยังไงแล้วเพื่อนผมมันก็ได้พยักหน้าผมจึงได้พูดออกไปว่ามึงเป็นอะไรมากเปล่าวะผมต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ห้องของผมนั้นมีผ้ายันแปะอยู่ที่บนประตูแล้วจากนั้นผมจึงได้บอกเพื่อนออกไปว่าคุณเพื่อนเข้ามาเถอะครับผมอนุญาตให้คุณเพื่อนเข้ามาได้เลยนะครับและผมก็ได้พูดใส่มันไปแบบนั้นแล้วจากนั้นมันถึงกล้าเดินเข้ามาในห้องจากนั้นผมจะได้ทำการโยกย้ายข้าวของเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้กับมันนอนแล้วหลังจากนั้นพวกผมก็ได้พากันเข้านอนพอรุ่งเช้าผมตื่นขึ้นกลับไปพบเจอเพื่อนผมที่อยู่ภายในห้องจากนั้นผมจึงได้สะกิดแฟนพร้อมกับถามว่าเห็นเพื่อนของผมหรือเปล่าแต่ทันใดนั้นเองเสียงโทรศัพท์ของผมก็ได้ดังขึ้นซึ่งเบอร์ที่โทรมานั้นเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนของผมด้วยความเป็นห่วงผมจึงพูดออกไปว่ามึงหายหัวไปไหนวะไปไหนมาไหนก็บอกกันบ้างสิวะกูเป็นเพื่อนมึงนะเว้ยไม่ใช่เล่นหายหัวไปแบบนี้มึงรู้ไหมว่ากูเป็นห่วงหลังจากที่ผมพูดเสร็จเสียงที่ตอบผมกลับมาภายในสายกลับไม่ใช่เสียงเพื่อนของผมมันกลับกลายเป็นเสียงแม่เพื่อนสนิทและแม่ของเพื่อนผมได้บอกว่าเมื่อวานภูได้กินยาฆ่าตัวตายแต่ดีนะที่แม่มาช่วยไว้ทันพอผมได้ยินที่แม่พูดแบบนั้นผมกลับต้องช็อกไปเลยทีเดียวและเมื่อวานสิ่งที่ผมเจอนั้นมันคืออะไรคืนนั้นใช่ภูหรือเปล่าที่มาหาผมหรือว่าจะเป็นวิญญาณของเขาที่ผ่านความเป็นความตายและที่ผมเห็นเขาเมื่อวานนั้นอาจจะเป็นจิตสุดท้ายที่เขาอยากมาหาผมต้องบอกก่อนนะครับว่าภูยังไม่ตายปัจจุบันเขายังมีชีวิตอยู่นะครับหลังจากที่เขาได้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเสร็จผมก็ได้ถามกับเขาว่ายังจำเหตุการณ์นั้นได้หรือเปล่าที่เขาไปหาผมและไปนอนที่บ้านผมในคืนนั้นและเขาก็บอกกับผมว่าเขาจำได้ทุกอย่างแล้วก็ขอเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ภูได้ผ่านความเป็นความตายมา เขาก็ได้มาพบรักกับผู้หญิงคนใหม่ และได้อยู่กินด้วยกันอย่างมีความสุข และได้มีลูกด้วยกันทั้งหมด สาม คน เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เรื่องเพื่อนสนิทอาจจะดูไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับ และใครที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวหลอนๆ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผีจับขากันด้วยนะครับ แล้ว อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ไว้มาลุ้นกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ